งานพอสิแข็ง
ได้บ่
โอ้ยโล3 ขีด
เขาเสียว
เจตุกไข่
ตัวนี้นี่ใครนี่ โอ้โอ้
จานกับพ่ท่านพี่มาพี่เราดักลุงล้านพี่ นี่แน่ นี่จังไหนมาแล่นออกไปเรา ตักพ่ท่านได้ซ้ำมันตักไก่
เกี่ยวยายตีได้ปีอะสัน ยายตีอะสันบอกว่า
บ่มีพี่น้องให้มาหาเหรอเด้
บ่มากับทางหัวมแล้วเขาบ่มาเขามาเฮ็ด
แม่
งานพอสิแข็ง
ได้บ่
โอ้ยโล3 ขีด
เขาเสียวคือเขา
เอ๊ะตัวเดียวโล3 ขีด
ตัวละโล
ที่นี่แม่ใครเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้นะตัวนี้นะ
เจตุกไข่
ตัวนี้นี่ใครนี่ โอ้โอ้
เดี๋ยวเอาของมาใส่ปลาไป
ไม่หัว
ของมาใส่เอาของมาใส่
อยู่มั้งนี่
ยังบ่ถึง
ใส่
ยังบ่ถึง
เอาผู้เฒ่าคือมาพากันจับ
มันมักจับ
มัน
มักจับปลา นี่เจแพ้จับปลา
อย่าให้สั่น
เดี๋ยวจะให้ซุ้มอีพอยเบิ่ง
พอแล้วเขาบอกหลายๆมันเต้น เต้นจับบอกที่หนัง
ผู้ใดโทรมา
เออมีแต่ตัวใหญ่เลย เออมาเบิ่ง
ปลาบ่หลายเลยมีแต่ตัวใหญ่
อืม
โอ้ยอยากกินปลาข้อใหญ่
เบิ่งใส่นี่
ปลา เดือดเลย ปลาสลิดกับใหญ่นะ ปลาข้อใหญ่มากเลย
โอ้ซ้ำเขียนกูอะ ว้าว